สนับสนุนโดย จี โอ เอฟ เอ็กซ์ ครับสำหรับนักลงทุน
ไปกินข้าวกันจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยทำไมร้านนี้ผู้ชายเยอะจังเลยคะอ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
มีน้ำมีปลา
อ่ามีน้ำมีปลาได้ข่าวแว่วๆมาว่ามีกิจกรรมด้วยให้ทำใช่ไหมคะสำหรับ
ใช่ครับใช่ครับกิจกรรมทางน้ำเป็นพวกพาย
เป็นอะไรเอ่ย
ซัพบอร์ดนะครับตอนนี้กำลังฮิตครับเมืองไทย
ร้านอาหารมีน้ำมีปลา ร้านอาหารน้องใหม่ของเมืองแปดริ้ว บรรยากาศสบายๆ ริมแม่น้ำบางปะกง เหมาะสำหรับการทานอาหารแบบพร้อมหน้าพร้อมตา กับสไตล์ครอบครัว หรือจะมา hang out ชิลๆกับเพื่อนๆก็มาได้เลย แต่ก่อนจะไปชิมอาหารอร่อยๆ ที่นี่เขาก็มีกิจกรรมสนุกๆสำหรับคนรักการออกกำลังกายให้ทำด้วยนะ
พี่คะก่อนที่เราจะเริ่มเล่นเนี่ยเราก็ต้องมีการปลุกใจก่อนด้วยบทเพลงต่างๆเรามีบทเพลงปลุกใจหรือห้าหกเจ็ดแปด
รู้ว่าฮีบริษัทปะรู้ว่าฮีบริษัทปะ เฮ้เฮ้เฮ้บริษัทฮีบริษัทปะ
มึงก็เหมือนเหมือนกันนะมึงบนหัวหน้าเผ่าอะไรตอนเนี้ย
อ่านี่อันนี้คืออุปกรณ์ที่จะใช้นะครับมันเป็นไม้ paddle paddle คือไม้พายนะครับเวลาเราจะพายเนี่ยนะครับใช้โค้งกินน้ำตัวนี้คือหัวเกียร์มันมันจะบังคับให้เราพายอยู่แล้ว
ตั้งไฟยังไง อ๋อมันจะดันได้ส่งแรงได้มากขึ้น
เพราะถ้าเราจับผิดเราจะรู้เลยว่าตัวนี้มันหัวเกียร์มันผิดแต่ตรงนี้คือ center นะครับ
อ่า
เวลาเรายืนประมาณนี้ครับ
อุ้ยยากเราแค่นี้กูพลิกแล้วค่ะ
ช้าช้าช้า
ไปแล้วหนึ่ง
อันนี้ดูพี่ก่อนคุกเข่าไปเลยคุกเข่าอย่างนี้ก่อนน้องนิวพายออกไปก่อน
ซับบอร์ดหรือเรียกเต็มๆว่า Stand Up Paddle Board นั้นเป็นกีฬาที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบัน
ไปเอาผักตบลอยนั้นมาให้หน่อย
เพราะเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย การเล่นซับบอร์ดทำให้ได้ออกกำลังกายทุกสัดส่วนของร่างกายสร้างการทรงตัวที่ดีรวมถึงยังได้ฝึก
กลัวฝอตุยนิวรอดค่ะ ลูก้าสู้ตาย
สมาธิที่สำคัญคือความสนุกที่ทำให้เราได้เพลิดเพลินกับกิจกรรมนี้ไม่มีเบื่ออีกด้วย
Stop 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 This have a break.
ซึ่งที่ร้านมีน้ำมีปลา ก็จะมีอุปกรณ์ให้บริการ เตรียมไว้ให้ทั้งหมด คิดค่าบริการชั่วโมงละ สามร้อย บาทเท่านั้นเอง
เก่งมากแต่มันเหนื่อยนะนิวบอกเหนื่อยเออเข้าใจอยู่มันแบบมันต้องเกรงอ่ะ you เหนื่อยไหม you เหนื่อยไหม you so แบบว่า tired ไหม
เราไหมเหนื่อยไหม
และเมื่อเล่น surfboard เสร็จแล้ว ก็ขึ้นมากินอาหารอร่อยๆ ต่อได้เลย
ไอ
หิวข้าวมากค้่ะคุณผู้ชมแต่ รายการของเราจะกินข้าวเลยก็คือบ่อได้เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีเกมมาให้เล่นก่อนที่จะกินข้าว
ใช่
ระหว่างรอเมนูเด็ดที่ทางร้านกำลังจัดเสิร์ฟ เราก็มีเกมตัวเลขอันตรายมาให้เล่นกันขำๆด้วย โดยทีมงานจะมีตัวเลขอันตรายในป้ายเตรียมไว้ ใครนับเลขไปตรงกับตัวเลขที่ทีมงานเตรียมไว้ จะมีบทลงโทษด้วยนะ เอาเริ่มเลย
One two three
Four, five.
Six seven eight
nine ten eleven
Twelve, thirteen, fourteen.
Twenty two twenty three
Twenty-four, twenty-five, twenty-six.
Thirty-three, thirty-four.
Sixty sixty one sixty two เออ
Sixty-three.
Sixty-five sixty-six
Sixty seven
Sixty-eight, sixty-nine.
หกเก้ามันเลขกันเทยเข้าใจไหมก็ต้องโดนสิคะ
Sixty-nine.
หนึ่งสอง
แปด
เก้า สิบสิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ยี่สิบเก้า
สามสิบสามเอ็ด
รอบนี้ก็จะเป็นลูก้ากับปิงปองนะครับ
Yeah.
battle กันเพราะว่าชนะแล้ว
Battle.
I'm winner
เราจะเริ่มจากอะไรคะ
Yeah.
แล้วใครเริ่มก่อน
You know you know ชุบชูชุบ
ใช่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 
ชบโช
ชอบ
ชบ
ย่า
ฉันก่อน
เราเริ่ม อ่าแล้วแถบ
ห้าสิบ
ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบหก
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
หกสิบ
หกเอ็ดหกสองหกสามหกห้าหกเจ็ด
หกแปดหกเก้าเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบสอง
สู้สู้ Yes.
และผู้แพ้ในเกมนี้ก็คือ ปิงปอง ส่วนบทลงโทษนะหรอ ก็ให้ปิงปองไปช่วยเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้าในร้านยังไงล่ะ พวกเราจะเอาใจช่วย สู้ๆนะปิงปอง
เป็นไงมั้งเหนื่อยไหมคะ
โทษนะคะ คุณเหนื่อยค่ะ แต่ว่าก็เลิศเพราะว่าอาหารที่อยู่ตรงหน้ามันสุดปังมาก
เอออ่ะเดี๋ยวเรามาแนะนำอาหารว่ามีอะไรบ้างวันนี
อ่าเริ่มจากด้านหน้าของดิฉันเลย
้ อ่าจะมีอะไรบ้าง
ดูพิซซ่า is your country นะ แป้งก็ซีฟู้ดด้วยเพราะว่าแป้งเนี่ยก็เป็นแป้งทำมาจากหมึกดำค่
เอ
โอเค
ะ
อ
ด้านนี้นะคะเป็นอาหารไทยค่ะ นี่นะ อ่ะ ให้ดู กุ้งแม่น้ำเผาแบบวินเท
ตัวใหญ่มากเออ
จ แล้วก็เลาะมาให้มีมันดูความปังสิคะนี่แล้วก็มีเลาะกล้ามใหญ่
ใหญ่มาก โอ้ ว้าวว้าวว้าว
ๆ มาให้ด้วย และนี่ก็คือ
แกงปูใบชะพู
อ๋อ
แล้วก็อันนี้จะเป็น signature ของทางร้านเลย ซึ่งลูกค้ามาแทบทุกโต๊ะเนี่ยจะสั่งอันนี้นั่นก็คือทอดมันกุ้งเสิร์ฟมาแบบเป็นโดนัทโดนัท
เหนื่อย กินค่ะ ทุกท่านกิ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 น
หิวมาก
แกงส้มดีมาก
อ๋อ
โอ้ยทุกคนนี่จะขอบอกนะ
ดีมาก
ที่เนี่ยมีตั้งแต่ไซส์สองตัวโลถึงสิบตัวโลอ่ะก็เลือกนี่ดู
ใหญ่ไอ้กะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ ย
ใหญ่มาก
เออปลากระพงจิ้มแจ่วจ้า มันนุ่มมันหอม น้ำจิ้มแจ่ว ร้านดูแบบอินเตอร์แต่น้ำจิ้มคือแบบเหมือนแม่สมัยไหนสมัยเก่าโบราณโบราณมาตำอ่ะเลิศอ่ะ
อร่อยมากๆ
เพื่อนๆที่มาเยือนเมืองแปดริ้ว และกำลังมองหาร้านอาหารสไตล์ครอบครัว ก็อย่าลืมนึกถึงร้าน มีน้ำมีปลานะ บรรยากาศชิลๆริมแม่น้ำบางปะกง ที่นี่เขาเปิดบริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สี่ถึงห้า ทุ่มนู่นเลย มีทั้งโซนคาเฟ่ที่เป็นอาหารสไตล์ฟิวชั่น และเครื่องดื่มเก๋ๆและโซนอาหารที่จะเสิร์ฟอาหารสี่ภาค ไว้คอยบริการ รับรองถูกปากถูกใจเพื่อนๆอย่างแน่นอน
เป็นอย่างไรบ้างคะลูก้าวันนี้พาเที่ยวตั้งแต่เช้าจนเย็น
ใช่ครับ
ถ้าให้มาอีกรอบมาไหม ลูก้าลูก้า coming to แบบ me again
Of course.
โอเค
Sure, sure.
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการของเรานะคะ สายฝอออนทัวร์ทุกวันพฤหัสบดี เวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้าค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปกดไลค์กด Subscribe นะคะที่ YouTube Fanpage สายฝอออนทัวร์นะคะ เพื่อไปดูคลิปของเราย้อนหลังนะคะ แล้วก็ใน Facebook Fanpage นะคะสายฝอออนทัวร์หรือว่าจะไปดูแบบคลิปน่ารักน่ารักของพวกเราที่ไม่ได้on
ค่ะ
air นะคะ ใน TikTok สายฝอออนทัวร์ค่ะ แล้วก็รูปใน Instagram สายฝอออนทัวร์เช่นกันค่ะ
Like, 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 subscribe, subscribe.
ถ้าใครรู้สึกว่าพี่ขาที่บ้านหนูนะ
ครับ
มีที่กินที่เที่ยวแบบไม่มีใครรู้เลยแต่มันสุดปัง ก็คอมเมนต์มาในทุกช่องทางนะ เราอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อาเกนอีแม่ มากินกับข้าวค่ะทุกท่าน มากินกุ้ง
สัปดาห์หน้า หัวใจของปิงปองและนินิว จะชุ่มชื้นกระชุ่มกระชวยเป็นพิเศษ เพราะจะได้ควงหนุ่มฝอหล่อใสล่องเรือเจ้าพระยา และดินเนอร์สุดโรแมนติก ห้ามพลาดนะ